แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
โครงการโคกหนองนาอารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนระดับตำบล CLM แปลงนายมนตรีปลอดคอนบุรี หมู่ที่ 2 ตำบลแม่ระกา อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลก โครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ขยายผลการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนด้วยการบูรณาการขับเคลื่อนการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและหลักทฤษฎีใหม่สู่การปฏิบัติจนเป็นวิถี สอดคล้องกับสภาพพื้นที่และภูมิสังคมสู่การพัฒนาพื้นที่แบบอารยเกษตรตามแนวพระราชดำริ และเผยแพร่ผลสำเร็จการพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยโคกหนองนาอารยเกษตร โดยมีการดำเนินกิจกรรมดังนี้ พิธีเปิดโครงการโคกหนองนาอารยเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 จังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลกได้รับเกียรติจากนายทรงพลวิชัยขัดค้ารองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ โดยมีนางสุภลักษณ์แก้วมณีพัฒนาการจังหวัดพิษณุโลกกล่าวรายงาน และนายหัตถพลเมฆอาภานายอำเภอวังทองให้การต้อนรับ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดพิษณุโลก เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอ หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ คณะกรรมการเครือข่ายโคกหนองนาจังหวัดพิษณุโลก ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอำเภอวังทอง ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน โรงเรียนบ้านเขกโรงเรียนแม่ระกา และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมโครงการ กิจกรรมมอบพันธุ์กล้าไม้แก่ประชาชนโดยรอบ กิจกรรมพิธีเปิดป้ายโครงการประดับตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 กิจกรรมปลูกต้นรวงผึ้งซึ่งเป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่ 10 กิจกรรมเอามื้อสามัคคีทำความดีถวายเป็นพระราชกุศล ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง สร้างการรับรู้วันดินโลก กิจกรรมการปล่อยพันธุ์ปลาเฉลิมพระเกียรติ กิจกรรมเวทีเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้องค์ความรู้ การน้อมนำแนวคิดและทฤษฎีการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่โคกหนองนา กิจกรรมนิทรรศการแสดงองค์ความรู้แนวคิดและทฤษฎีของการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีภาคีเครือข่ายสถานีพัฒนาที่ดินพิษณุโลกและสำนักงานเกษตรจังหวัดพิษณุโลกร่วมจัดนิทรรศการ
ขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามฐานเรียนรู้ในพื้นที่แปลงจำนวน 3 ฐานดังนี้ ฐานเรียนรู้การทำแซนด์วิชปลา ฐานการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักไม่กลับกอง และฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ดฟางในตะกร้า โดยจังหวัดพิษณุโลกได้น้อมนำศาสตร์พระราชาและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและแนวคิดทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง เกิดกระบวนการเรียนรู้ การมีส่วนร่วม การพึ่งพาตนเอง เพื่อให้สามารถบริหารจัดการตนเองและชุมชนให้มีความสุขได้อย่างยั่งยืน
อยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ